สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆ มาเล่าให้เด็กๆฟัง เรื่องเด็กชายป้อม เด็กชายป้อมเป็นเด็กซุกซนแต่ใจดี รักเพื่อนรักสัตว์ ชอบวิ่งเล่นเข้าไปในป่าใหญ่ วันนี้เด็กชายป้อมเข้าไปในป่าใหญ่ ไปเจอน้องหมี สวัสดีครับน้องหมี ฉันชื่อเด็กชายป้อม เป็นเพื่อนกับฉันไหม ได้สิ ได้สิ เด็กชายป้อม งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ เด็กชายป้อมและน้องหมี วิ่งเล่นไปมาจนเหนื่อย เด็กชายป้อมจึงขอลากลับก่อน เด็กชายป้อมเดินไปในป่าเรื่อยๆ เดินชมนก ชมต้นไม้ จนมาเจอพี่ยีราฟคอยาว สวัสดีครับพี่ยีราฟ ผมชื่อเด็กชายป้อมครับ เป็นเพื่อนกับผมได้ไหมครับ ได้สิ ได้สิ ฉันกำลังหาเพื่อนอยู่พอดีเลย งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ มาเล่นกับพี่ยีราฟจนเหนื่อยแล้ว เด็กชายป้อมจึงขอตัวกลับก่อน เดินชมนก ชมต้นไม้ไปเรื่อยๆ ต้นไม้ร่มรื่นเย็นชื่นใจเลย เด็กชายป้อมชอบบรรยากาศแบบนี้มาก และแล้วจนกระทั่งเดินมาเจอเจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อย ฉันชื่อเด็กชายป้อม เป็นเพื่อนกับฉันได้ไหมล่ะ ทั้งสองดีใจที่ได้เจอกัน วิ่งเล่นด้วยกันอยู่พักใหญ่ เด็กชายป้อมจึงขอตัวกลับก่อน เด็กชายป้อมเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆ เดินไปในป่าใหญ่ เจอโขดหิน เจอต้นไม้ใหญ่ เด็กชายป้อมมีความสุขมาก และแล้วเด็กชายป้อมก็มาเจอแอ่งน้ำแอ่งใหญ่ รู้สึกดีใจแต่ เอ๊ะ นั่นตัวอะไรอะ นั่นตัวอะไรอะ ทำไมตัวใหญ่จังเลย วิน่ากลัวจังเลย วิช้างตัวใหญ่น่ากลัวจังเลย พี่ช้าง พี่ช้าง พี่ช้างใจดีใช่ไหมอะ พี่ช้าง พี่ช้าง พี่ช้างใจดีใช่ไหมอะ เราใจดี เป็นช้างใจดี ดีใจจังเลยที่ได้เจอเธอ เออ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 คือว่าฉันฉันฉันชื่อเด็กเด็กเด็กชายป้อมครับ ยินดีที่ได้รู้จักพี่ช้างครับ เจ้าไม่ต้องกลัวฉันหรอก เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ ได้ครับพี่ช้างได้ครับ เด็กชายป้อมดีใจมากที่ได้เป็นเพื่อนกับพี่ช้าง เมื่อเล่นกับพี่ช้างเสร็จแล้ว เด็กชายป้อมจึงขอตัวกลับก่อน และเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆในป่า ชมนกชมไม้ เด็กชายป้อมมีความสุขที่ได้เดินชมธรรมชาติ และมีเพื่อนมากมายในวันนี้ และแล้วเด็กชายป้อมก็มาเจอเจ้ากระต่ายน้อยอีกหนึ่งตัว เจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อย สวัสดีครับ ฉันชื่อเด็กชายป้อม เป็นเพื่อนกับฉันได้ไหม แต่เอ๊ะ ทำไมเจ้ากระต่ายน้อยไม่คุยกับฉันเลย อ๋อ รู้แล้ว เจ้ากระต่ายน้อยหลับนี่เอง ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นฉันไม่รบกวนละ เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะ เด็กชายป้อมดีใจมาก วันนี้ที่ได้เจอเพื่อนหลายตัวเลย ใครๆก็อยากเล่นกับเด็กชายป้อม เพราะเด็กชายป้อมเป็นเด็กดีมีมารยาท เด็กชายป้อมเดินกลับบ้านอย่างมีความสุข และกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย